กรณีมีบุคคลภายนอกโทรมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะแจ้งว่ามีหมายจับของคุณธนพัฒน์เนี่ย ผมอยากบอกว่าอยากให้ตำรวจวางตัวเป็นกลาง อย่าเป็นเครื่องมือของคนใดคนหนึ่ง ท่านบ่ต้องหูเบาอะครับ ท่านบ่ต้องหูเบานะถ้ามีหมายจับมันบ่ยากกรณีที่คุณธนพัฒน์กำลังถ่ายทอดสดอยู่นั่นอยู่ๆบอกว่ามีหมายจับ ผมถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะ ผมถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะมีคนโทรมาบอกว่ามีหมายจับเนี่ยผมถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทคุณธนพัฒน์นะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะต้องเฮ็ดหนังสือ ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีในเรื่องนี้ครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่หมิ่นประมาท อยู่ๆในขณะที่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ คุณสิใส่วิธีการยังไงก็ได้ขอคุยเป็นการส่วนตัวขอให้ยุติการไลฟ์สดก่อน ในระหว่างการไลฟ์สดเนี่ยมันมีการเผยแพร่ข้อมูลข้อความต่างๆ ไปยังบุคคลที่สามไปยังบุคคลที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่สิบที่ร้อยที่พันถือว่าเรื่องนี้คุณธนพัฒน์ได้รับความเสียหาย การที่ใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือนะทำลายคนอื่นเนี่ยผมว่าตำรวจเนี่ยต้องมีวิจารณญาณต้องมีความหนักแน่นต้องมีวิธีการที่ที่ดีกว่านี้นะบ่แม่นอยู่ๆนี่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ถ่ายทอดสดอยู่นี่ไปบอกว่ามีคนแจ้งว่าคุณธนพัฒน์มีหมายจับแล้วสรุปว่ามันบ่มีอ่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นความอับอายที่ได้รับมาแสดงว่าตำรวจบ่ได้กลั่นกรองหยังเลยบ่ครับบ่มีวิจารณญาณหยังเลยบ่ครับผมอยากให้มีวุฒิภาวะมากกว่านี้บ่แม่นว่าที่ผ่านมาบ่ได้มีวุฒิภาวะนะมีวุฒิภาวะแต่ว่าควรมีให้มากกว่านี้นี่บ่แม่นเรื่องเด็กน้อยเล่นขายของนะแล้วก็เป็นระดับตำรวจชั้นสัญญาบัตรอีกต่างหากการที่สิเอามาเว้าการที่เอามาตรวจสอบในขณะที่เขากำลังไลฟ์สดอยู่นี่ผมว่าเป็นสิ่งที่บ่ถูกต้องการดิสเครดิตเนี่ยนะผมว่าตำรวจเนี่ยเป็นเครื่องมือสุดท้ายโอละพ่อเป็นยังไงล่ะครับบัดนี้อับอายขายขี้หน้าคนไปทั่วประเทศบ่ท่านบ่อายคนบ่ครับท่านกระเฮือนกท่านกระเฮียนกระหือรือ กระเฮียนกระหือรือที่สิจับคุณธนพัฒน์ขนาดนั้นเลยหรือต้องจับในบัตรดลนั่นเหรอครับต้องตรวจสอบต้องจับเขาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยสิ่งที่พวกผมตามล่าหาความยุติธรรมอยู่ข้างถนนเนี่ยสุดท้ายก็ถูกคนบางกลุ่มบางพวกอะใส่ตำรวจเป็นเครื่องมือเหรอครับ ผมบ่เชื่อดอกว่า ท่านบ่มีวุฒิภาวะผมบ่เชื่อ ผมบ่เชื่อดอกว่าท่านสิเชื่อคนง่ายขนาดนี้ เพียงเขาแจ้งว่ามีหมายจับเท่านั้นโทรมาบอกเท่านั้นน่ะ เขาเป็นผู้ใดครับเขาเป็นอธิบดีกรมตำรวจหรืออธิบดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอครับ เขาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกครับ หรือเขาเป็นนายกรัฐมนตรีบอกครับ เขาถึงล่วงรู้ว่ามีการออกหมายจับ แล้วมีจริงบ่ล่ะครับ แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นล่ะ เรื่องนี้มันต้องบ่ปอนปล่อยผ่านเลยไปง่ายๆอ่ะ ต้องมีการดำเนินการจังไหนอย่างหนึ่งอ่ะครับ ถือว่าได้รับความเสียหายนะ ผมถือว่าคุณธนภัทรได้รับความเสียหายได้รับความอับอายนะ ต้องดำเนินการนะครับ การกล่าวหาแบบนี้โอ้มันตีกินง่ายเกินไปอะครับ ตีกินง่ายเกินไปครับ แล้ว ถ้าสิมีหมายจับนี่นะ ผมว่าตำรวจควรใช้วิธีการอื่น ที่บ่สิบ่แม่นว่ามาขอตรวจขอบัตรประชาชนเขา แล้วก็มาตรวจสอบต่อหน้าต่อตาแบบนี้ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นผู้ใดเป็นผู้ต้องรับผิดชอบบัดนี้ เขาบ่เป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจเขาบ่เป็นผู้บังคับบัญชาของพวกท่านเลยแต่ท่านไปเชื่อบุคคลภายนอกอะ ตัวพวกท่านเองต้องมีวิจารณญาณ บ่รู้ว่าพวกท่านเป็นสัญญาบัตรมาได้ยังไงอะ ท่านสอบมาได้นะสัญญาบัตรบ่แม่นไปไกลไปเอาไกลไปแลกเอาบ่แม่นท่านสอบมาด้วยความยากลำบากด้วยความรู้ความสามารถ ท่านต้องใส่ความรู้ความสามารถของท่านสิ ท่านที่ไปเชื่อคนอื่นง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ บ่ถูกต้องนะครับ บ่ถูกต้อง เพราะว่าทางดีๆเนี่ยติดต่อกับคุณยังคุณธนภัทรไปรีบขอโทษขอโพยเขาซะ ก่อนเรื่องมันสิลุกลามบานปลายกันไปก็นี่ ฝากไปถึงตำรวจทั่วประเทศน่ะมันมีคนอีกกลุ่มนึงอ่ะ บ่แม่นว่าคนหรือว่าเห็บหมาบ่รู้อ่ะนะ ผมบ่รู้ว่าคนหรือเห็บหมาบ่รู้ ที่พยายามที่ใส่ตำรวจนี่เป็นเครื่องมือ พวกผมเนี่ยบอกเลยว่า กำจัดคนพาลอภิบาลคนดี ว่าซื้อซะ พวกผมคบแต่ตำรวจที่ดีอ่ะตำรวจชั่วๆพวกผมบ่คบอ่ะ แล้วตำรวจชั่วๆเท่านั้นที่สร้างพวกผมอ่ะผมบอกไว้ผมบอกเลยนะครับ ตำรวจชั่วๆทั้งนั้นที่สร้างนักรบด่านเถื่อนที่จงเกียรติจงชังนักรบด่านเถื่อนน่ะ ตำรวจดีๆเขาไม่สร้างพวกผมดอก ไอ้พวกตำรวจเร็วๆตำตำรวจสีเทาๆทั้งนั้นน่ะที่ที่จงเกียรติจงชังที่ที่บ่ชอบการทำงานของพวกผม ถ้าสิเหมาอย่างรวมๆว่าตำรวจเลวทั้งทั้งนั้นแหละที่บ่ชอบพวกผมอะ ตำรวจดีๆชอบพวกผมอะครับ เพราะพวกผมบ่เป็นบ้าที่สิไปด่าคนดีอะ บอกเลยว่ากำจัดคนพาลอภิบาลคนดีคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องถ้าถูกต้องท่านเฮ็ดไป มีผู้ใดว่ามีผู้ใดไปว่าโอ้ยด่านท่านเนี่ยมันดี บ่ต้องตั้งอีกแล้วมีบ่ บ่มี มีแต่พวกเห็บหมาแหละ ที่ได้รับเศษเงินจากพวกตำรวจสีเทาๆล่ะ นะแล้วก็ไปปั้นหัว ตำรวจบางคนที่หัวอ่อนน่ะมันปั้นได้แต่ตำรวจหัวอ่อน โอ้ ฮะ เอ้า สร้างอารมณ์จักหน่อยสม สมน้ำหนามัน